Oh, where have I been? Stupid silence. You've been standing right there all along, even though it's been unspoken so long. I'm only
มาทำความสะอาดผักพี่น้อง สวัสดีเด้อค่ะ ไปเก็บผักป่ามา มาทำความสะอาดกันค่ะ มา อันนี้เฮ็ดแล้วนี่ นึกขึ้นได้เลย มาถ่าย ถ่ายคลิปอัน ทำความสะอาดผัก ให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่าเอเดลเก็บมา เราต้องทำความสะอาดประมาณนี้เนาะ ล้างอันแช่น้ำ ล้างไว้สองน้ำ เดี๋ยวอันทำความสะอาดเราจะไปล้างอีกรอบนึงเนาะ เพราะว่ามันผักหญ้าพวกนี้มันอยู่ติดดิน ติดดิน ต้องล้างให้สะอาดเนาะ เพราะว่าแช่น้ำเกลือเนาะ ล้าง เอาใบแก่มันออกค่ะ นี่ ผักสลัดเนาะ กลิ่นหอมเฉพาะโตเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ที่บอกให้ หอมบอกบ่ถูกเนาะ นี่ต้องล้างให้สะอาดตาบ่ค่อยดีพี่น้องเนี่ยเห็นบ่ เพราะว่า เอ่อ น้ำ น้ำหลืบนั่นสิเนาะ มันสิมีพวกหอยทากหอยหยังดินแน่นู่นนั่นนี่เนาะ นี่ เดี๋ยวอันที่ให้เห็นชัดๆอันนี้เฮ็ดแต่งเสร็จแล้วนี่ นี่ค่ะ ดอกของเขาขาวๆน้อยๆที่พี่เนาะค่ะ อืม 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 นี่ด้านหลัง สลัดเนาะ พอสลัดกันสิลวกกินป่นเหรอพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ฝรั่งเขานิยมเฮ็ดสลัดเนาะ แต่ว่าเขาเขาบ่ไปเก็บดอก มัน อันซื้อในซุปเปอร์ มันสิมีแบบผสม ผสมเนาะ กลิ่นหอมเฉพาะโตกะ คันบ้านเฮากับหอมสิบอก สิหอมคือหอมเปรย์คือหอมผักชีอีหยังจักอย่างนี่ล่ะ เดี๋ยวต้องไปล้างอีกเนาะ ทำความสะอาดให้สะอาดก่อนค่ะ แยก แยกออกมาหา เดี๋ยวสิไปหาชื่ออัน ไม่บ่ฮู้ว่ามันมีชื่ออัน ใน ในหนังสือบ่เนาะอันเล่มที่มีอยู่ เดี๋ยวสิหาเบิ่งกันมีก็สิลงนะพี่น้องเด้อเพราะว่าเอเดลเคยเก็บมากินอยู่เนาะแต่ว่าซื้อน่ะมันลืมค่ะพี่น้อง อันเพราะว่าตอนนั้นก็ยืมหนังสือมาเนาะยืมหนังสือมาเพราะว่าลังเล่มมันก็บ่มีผักชนิดนี้นะอันคอยที่เอสแอลมีอยู่ก็บ่ฮู้มันมีบ่บ่ได้เอ่อสังเกตเนาะเพราะว่า เอส แอล บ่ได้ซื้อเนาะไปไปยืมเอามันมีหอสมุดให้ยืมเนาะหนังสือเฮายืมมาอ่านยืมมาอ่านประมาณเดือนหนึ่งก็ตาเอาไปคืนเนาะเมื่อสิไปแจ้งยืมต่ออีกนู่นนั่นนี่ก็ว่าไปเนาะพี่น้องเอาม้วนรีเอาใบเหลืองๆออกเนาะมันแก่แต่งออกดีๆหอมค่ะเก็บยากมันยังก่อน้อยอยู่มันบ่ทันได้ก่อใหญ่เนาะอันนี้เบี้ยก่อน้อยมันค่ะพี่น้องค่ะเอ๊ะเดี๋ยวเคยเห็นอันเบี้ยก่อใหญ่อ่ะเคยแล้วมันที่มันมันสิแตกเป็นเป็นอ่าเป็นเอ่อเป็นช่อเป็นช่อเฮ้อแตกกิ่งก้านอ่ารอบๆจุกมันหม่องนี้เนาะเดี๋ยวจะเอาพี่น้องเบิ่งอะกอนี่เห็นบ่ค่ะนี่มันมันสิเป็นกอใหญ่เป็นพุ่มแล้วก็ดอกอยู่ตรงกลางเนาะแล้วก็สิมีมีนี่ค่ะช่อช่อนึงกำลังสิแตกออกมานี่เนาะเงามันนี่น้ำนี่มันก็สิมีกิ่งมีกิ่งเอ่อมีมีเขาเอิ้นมีหยังอ่ะมีแหนงมันเนาะแหนงเป็นช่อเป็นช่อออกมาข้างๆอีกเนาะเวลามันก่อใหญ่มันก็เด็ดเด็ดง่ายเนาะเด็ดเอาอันนี้อันนี้เบี้ยน้อยมันค่ะเอสสลัดเนาะอืมประมาณนั้นนะพี่น้องอันคลิปทำความสะอาดเอเดี๋ยวก็จะบ่เฮ็ดยาวดอกเนาะคือเอามาให้พี่น้องเบิ่งข่าวๆผักสลัดเนาะผักสลัด Denmark ค่ะพี่น้องคะผักตามธรรมชาติปลอดสารพิษและฟรีต่างหากพี่น้องคันเฮาหูจักหาแต่มันนี่มันช่อน้อยอยู่เนาะอ่าก็สิเบิ่งยากแหน่จักหน่อยเนาะมันบ่ช่อใหญ่เนาะนี่มันออกเหลืองๆเฮาก็สิลีมันออกเนาะอืมเดี๋ยวแต่ผู้มักเด้อค่ะพี่น้องผู้ใดบ่เคยกินก็ต้องเก็บไปทิมก่อนเด้อไปศึกษาเอาเอง <laughs> แต่ว่า <laughs> เดี๋ยวเคยเก็บไปกินเนาะหลายปีแล้วมันอันอยู่อันอีกทางหนึ่งเนาะไปพ่ออยู่ต้นหนึ่งสองต้นนี่แหละไปเออเออกอท้องกอนี่แหละอันพอดีมื้อนี้ออกไป หาเก็บผักจักหน่อยเนาะไปจอบเบิ่งผักว่ามันออกหลายไปซั่นเด้อันนี้มันหัวก็ออกค่ะเพราะว่ามันหนาวอยู่มันบ่ทันได้ออกเต็มที่เนาะมันบ่ทันได้อันนี้เบี้ยหลายหลายพี่น้องเลยเดี๋ยวอีกจักหน่อยเนาะมันสิเป็นกอใหญ่ให้บ่เพราะว่ามันต้องกอน้อยมันก็ใส่เวลามันเอ่อแตกเนาะเงามันไหมคันเงาเก่ามันก็สิแตกออกมาแตกมาหลายเนาะแตกออกมาหลายนี่เห็นบ่คะนี่นี่ดอกมันก็จะจี้ออกมาจังซี่เนาะอืมหอมคล้ายๆผักอีหยังเนาะบอกบ่ถูกกลิ่นหอมเอายกขึ้นสูงลืมข้าวพี่น้อง <laughs> เลยกล่องบ่ <laughs> เลยกล่องลิลิลิออกเนาะใบแก่จากซ่านะจากหน่อยดอกพี่น้องการมีหนังสือส่วนมากหนังสือมันต้องไปเอาเหลี่ยมใหญ่ๆไปยืมมันเหลี่ยมใหญ่ๆมาเพราะท่านไหนไปเดี๋ยวมือมือใดเดี๋ยวไปตัดผมเลยไปแวะไปยืมไปยืมมาเนาะยืมหายืมเหลี่ยมใหญ่ๆผักตามธรรมชาติผักของป่าเนาะคันเหลี่ยมใดเฮามักเฮาก็สั่งซื้อได้ค่ะสั่งให้สั่งซื้อได้เนาะบอกเขาให้สั่งมาซื้อเนาะทางอันหอสมุดเขาสั่งมาให้ได้ค่ะอืมคันเฮามักเฮาต้องการเนาะบ่ทันได้ไปอีกเลยห้องซื้อโดนแล้วเนาะลืมรหัสมั้งเพราะว่าเวลาเฮาไปยืมหนังสือเฮาเฮาอันเฮ็ดอันนั้นไว้เนาะอยู่ขึ้นมันจะขึ้นในคอมเฮาแค่เอาอันบัตรเฮาไปเสียบกดรหัสเฮาก็นั่นได้เนาะมันสิมีข้อมูลเก่าอยู่เนาะไปใหม่สิบ่บ่ฮู้จำรหัสบ่ได้จำรหัสบ่ได้เฮ็ดใหม่แหละเนาะ <laughs> มันน้อยอยู่พี่น้องมันจับยากเนาะมันก่อนน้อยๆอยู่ อันรสชาติไอ้เดียวก็จำบ่ได้เด้อพี่น้องเพราะว่าบ่ได้กินโดนหรอกสิบอกกันเลยเนาะเดี๋ยวอันกินแล้วสิบอกดูเด้อแล้วว่าสิซิมยำสดๆให้พี่น้องเบิ่งเดี๋ยวเฮ็ดเสร็จแล้วก็เนาะมันมันแตกเอ่อเป็นแหนงเป็นแหนงอยู่เนาะต้องทำความสะอาดดีๆแล้วเชื่อไปเฮ็ดเสร็จแล้วต้องเอาไปแช่ไปล้างน้ำออกอีกเพราะดีไปแก้มันออกเลยเนาะทั้งเทียหญ้าเหยื่อยังอยู่ในนี้เพราะมันใบน้อยๆเนาะมันต้องเฮ็ดให้สะอาดนะเห็นบ่คะนี่เนี่ยแห้งหมองจุกมันหมองนี่เนาะคันบ่สะอาดเนาะยำเข้าไปแหย่ผู้ใดได้สิกินเนาะอันนี้เฮ็ดไปเนี่ยจำบ่ได้แล้วช่อน้อยๆอยู่อาทิตย์หน้าพอดีพี่น้องที่ช่อใหญ่ก็นี่อยู่เนาะคือผักชีจีนหอมหอมบอกว่าถูกอธิบายไม่ถูกพี่น้องเลยเนาะแล้วแต่ผู้มากค่ะผู้บ่มากก็ว่าจะเหม็นคิ้วเนาะ <laughs> แต่สมัยเป็นเด็กหน่อยแต่อันผักชีจีนบอกเฮ้ยผักชีหอมเปรย์ไหมเออเอ๊ะเดี๋ยวว่ามันเหม็นคิ้วเนาะบ่มักเนาะปัดใหญ่มาเลยมักกินขนาดเลยอันนี้ใบบัวบกนี่เก็บมาได้หน่อยนึงค่ะมันมันเก็บยากมันบ่ก่อใหญ่มันตัดลงไปแล้วมันมุนอุยปุยแล้วได้มาหน่อยเดียวหนาวพร้อมแล้วเลยบ่ทนอยู่ได้พักซ้ำนี่ละมื้อนี้มื้อหลังก็ให้มันอากาศอุ่นๆขึ้นจักหน่อยก็เนาะไปหาเก็บใหม่ได้พอหลายแม่ใบบัวบกแม่ยกขึ้นสูงก็เลยกล่อง <laughs> นี่ล้างน้ำกันมานะเพราะว่าใส่ถุงเดียวกันมาเนาะใบบัวบกก็เลยนี่ดอกมันอยู่ใส่นี่แช่น้ำเกลือไว้แข็งปอกน้ำเย็น ต้องค่อยๆเอาเอามีดจิ้มตัดหมองหมองเงาหมองราก ฮากมันพี่น้อง เพราะว่า คันเขาจิ้มไปหลายเห็นบ่ นี่ มันมียอดอยู่นี่น้ำเด่นนี่มันเป็นเป็นช่อเป็นช่ออยู่เนาะ คันเขาตัดออกมามันก็สิรูดออกมูลอุยปุยอย่างที่ใส่แบบว่าผสมสลัดหลายๆอย่างเฮ็ดสลัดร่วมแม่พี่น้อง แต่ว่าอัน เอส แอล เฮ็ดไว้อย่างซี่เพราะว่า เอส แอล จีล่างแล้วก็อัน ว่าเสียไปลวกกินป่นเนาะ นำ แต่เด้ ก็เลี้ยงที่เฮ็ดแบบนี้ เนาะแต่ว่าคันเฮาอันอัน ฝรั่งเขาก็สิเลาะลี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 เอาเป็นใบนั่นตัดชวบเลยเนาะใบมันนี้ผสมกันน่ะผักสลัดรวมมีหลายๆอย่างไหม เนาะ ตามน้ำซุปเปอร์มาร์เก็ตครับขายนั่นล่ะนี่เห็นบ่ ใบเลี้ยง ใบน้อยๆเลี้ยงล่ะ เดี๋ยวก็ ตัดจิบนี่นะ ยกขึ้นสูงก็เลย เลยกล้องแล้วเนาะ <laughs> เอาขันมาคลิปนี้กับพี่น้องก็อย่าลืมเอ่อ กดไลค์กดแชร์ในเด้อ เขียนคอมเมนต์มา เป็นกำลังใจเนาะพี่น้อง ว่านำบ่ ทุกคนก็ต้องการกำลังใจ มีกำลังใจแล้วก็มีความสุขไปหาถ่ายคลิป มาฝาก เอฟ ซี มาฝากทุกคน เนาะค่ะ อืมเอา ถ่ายไปสิบกว่านาทีเดี๋ยวซ้ำนี่นั่นก็เลยเฮ็ดงองแงกบ่ทันแล้วอยู่ อืม อืม ตัดออกแล้วก็จะเจอใบอ่อนออกไปน้ำมาพี่น้องเอ้ย เนาะ ประมาณนี้เนาะแล้วก็ไทยดึงเอา อืมเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง หาของป่ากินนี่นะ ผักหญ้าทุกส่วนมากอะกินได้นะ ก็สิมีบางแค่ บางชนิดกินบ่ได้เนาะ อืม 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 ขนาด ตัดเงามาจากคุณแล้วนะเนาะ อืม เสียดาย มันเป็นหาก ล่างสาดสาดม้วนทั้งหากตัวเอง นี่ สวยไหม งามบ่พี่น้องโอ้โห ผักของเราสวยๆหรูๆเลยเนี่ย เอา มือเปียกว่าสิซูมกันเลย ซูม นี่ เดี๋ยวจะชิม ชิม ให้พี่น้องเบิ่งจากใบ เนาะ เด็ดตอนนี้ละท่านได้ไปล้างอยู่เลยนี่ ชิมเลยเนาะ พี่น้องเอ้ยแซ่บมัน หอม กลิ่นหอมเนาะ กลิ่นหอมแล้วหอมแล้วยำยำเข้าไปมันมัน กลิ่นของมันคือ หอม หอมหวานกะ หอมหวาน หอมหวานแล้วก็รส รสชาติอัน ติดปากคือเอ่อ เอ่อกระเฉดเนาะ กระเฉด กระเฉดนะ มันหอมหวาน รสชาติ กระเฉดน้ำคือกระถินบอก กระเฉดน้ำเนาะเวลาเฮาผัดผักกระเฉดนะ อืมหอมหวาน อืม อืมผู้ใดบ่เคยกินก็ไปลองดูบัดทีนี้แซ่บ เอ๊ะเดี๋ยวเคยเก็บหลายปีก่อนเนาะแต่ว่าอันมันมีอยู่ก่อเดียวหรือสองก่อบ่ตอนนั้นเนาะ อืมย่างเก็บไหม ไปละค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ อืมคลิปนี้ก็แซ่บ ได้เก็บผักแซ่บผักน่วยแล้วนะ มันหอม หอมมันหวานติดปาก รสชาติไปทั้งอันกระเฉดเนาะ อืมติดปากหินหิน แซ่บค่ะ ยกโป้ให้เลยผักชนิดนี้ก็เลยเนาะบ่หูซื่อ <laughs> โอ้ยบ่หูซื่อ บ๊ายบายขอบคุณทุกกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้ SL life style Denmark นำเด้อพี่น้อง แซ่บเวอร์แซ่บเวอร์แซ่บเวอร์รสชาติหอมหวานมัน กรอบกะเพราใส่ใบอ่อนๆมันมัน หอม แซ่บค่ะ จัดไป